ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทำน้ำพริกกะปิปลาทูกินด้วยกันนะคะ อันนี้เราจะทอดมะเขือนะคะ ค่ะ มะเขือเราก็จะทอดประมาณนี้นะคะ เราก็จะลงชะอมนะคะ ชะอมทอดประมาณนี้นะคะ ทอดปลาทูค่ะ ทอดปลาทูประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่องกินเที่ยวกะเกรซมากินน้ำพริกกะปิปลาทูทอดด้วยกันค่ะ
ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
ผักทอดเป็นถาดเลยค่ะ ก็มีผักลวกผักสดเยอะแยะเลย
อืม นี่
หอมมากค่ะ ปลาทูอยู่ทะเล
<laughs> ปลาทูตัวใหญ่
ลงจานไหนว้าวว่ายน้ำไป <laughs> ลงจานนี้
<laughs>
ให้ทั้งตัวเลย ให้รองประทาน
หัวก็หัวก็กรอบนะ
ใช่ ฟังจากเสียงคีบแล้วกรอบมาก
กินได้หมด ทอดยังกรอบเลย
ท่านประธาน
ท่านประธานเชิญรับ
ชะอมทอด
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ๋อพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิเข้มข้น
หอมมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาลูกโดดไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าตำก็เผ็ดอยู่แล้วค่ะ ลูกโดดต้องให้ป๊า
ป้าต้องกินผักต้ม
<laughs> ป๊าต้องกินของต้มห้ามกินของทอดนะป๊า
มะเขือม่วงกินไหวเปล่า อืม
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 น้ำพริกกะปิแซ่บมาก
หอมมากเลย อืม มีมะเขือพวงกรุบๆในนี้ด้วยนะ นะ
โอเคไหมป๊าพริกกะปิ
พริกกะปิโอเค
อื้อหือ
ถ้าป้าต้องการความเผ็ดก็เชิญลูกโดดได้เลย <laughs> ปลาทูทอดกรอบเลยกินหัวได้เลยนะปะ
อืมเอาทำงั้น
อืม
อืม
กินได้หมดเลย
ช้อนน้อยไปหน่อย
อืม
ฮะ
อืม
ช้อนเล็กไปหน่อย
<laughs> ก็กำลังคำไง
ต้องเป็นกระบวยใหญ่เลย
อืม เอาช้อนมันใหญ่กว่านี้
อืม อืม แล้วตักหลายๆรอบไง
เติมพริกผัก
ปลาทูมีไข่ด้วย
มีไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ครึ้มทั้งวันจริงๆอากาศเย็นช่วงเมษา
ตกทั้งวัน
อืม
มีแดดมาแป๊บหนึ่ง
อืม
มันนอกคนนั้นก็ครึ้ม
สว่างช่วง เย็นแล้ว อืม
พริกกะปิเข้มข้น
อืม
อืม
กรอบมากเลย
มะเขือกรอบมาก
กินบ้าง อืม อร่อยทุกผัก
แม่ว่าเขาหอมดีนะมะเขือม่วงอ่ะ
ผักสี่สี ค่ะ
หอมดี
เป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหม
อืม
อืม กรอบกรอบ อืม
นะกรอบไหม
กรอบค่ะอร่อย
<laughs> อืม
ไม่แข็งมากนะอ่อนกำลังดี
ใช่
ใกล้วันหยุดพักผ่อนยาวแล้วสงกรานต์ จากที่ปีที่เราไม่ได้หยุดสงกรานต์
หยุดใช้เงิน <laughs> ไม่ใช้เงินก็อยู่บ้านอืม
อืม
อันนี้โดดใหญ่
ชอบมะเขือกรอบ
อืม
สี่โดดแล้วยังไม่เผ็ดนะ
ๆเผ็ดไหม
อืม
สี่โดดแล้ว อันนี้โดดใหญ่
อืม โอ้โห
อืม
หาลูกที่เล็กที่สุดก่อน
อืม
อ้าวป้ากินให้หมดแล้วลูกที่เล็กที่สุด ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องกินเที่ยวกะเกรซฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ